จ้างอย่างเดียว
เริ่มต้นกันใหม่นะครับ
อืม
เนื่องจาก เหตุเพราะว่าปลั๊กมันหลวม นี่มันเสีย มองเห็นไหมเนาะ มองเห็นไหมเนาะ
อาจารย์ส่งมาบอกอยู่เหมือนกัน
อยู่ไหมเนี่ย
นี่ครับนี่
จ้ะ
รูมันใหญ่กว่ากัน เห็นไหมครับ
มันมีสายออกด้วยนี่หว่า
รูมันใหญ่กว่ากันเลยมันหลวมเนี่ยมันไหม้ มันสึกแล้วมันร้อนละลายไงคือว่าพอไม่แน่นปุ๊บมันละลาย
แล้วมันไม่ใช่ต่อปีเหรอ ต่อ5 เดือน
หยิบอยู่คนเดียวก็หายไปแล้วเกินของ
ใจเย็นใช้สมอง
เป็นไรช่างนี่อันนี้มันดีนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อมันเป็นเดือนละ100นี่หว่าลืมไป
ทีนี้ไอเนี้ย
เดือนละ 100
ไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันก็หลวมไงครับปัญหาทีนี้เสียบปลั๊กแล้วมันจะหลวมเดี๋ยวเสียบให้ดู
ใช่ ยี่ลืมไป
เนี่ย
เดือนละ 100 มาตรา40
ปลั๊ก เสียบอย่างนี้นี่ นะครับ ครับ ปลั๊กมันต้องเสียบอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหม
ไป นึกว่าพวกประกันพวกอะไรอย่างนั้นไง
อย่างนี้มันอยู่ ก็เลยวันนี้ทำใหม่ มาตัด หน้ากากนี้ด้วย
โอเคเดี๋ยวไปส่งแวะ
หน้ากากนี้ที่จริงมันจะมีตัวกลางตัวกลางมันอยู่ไหนเนาะ
แล้วก็ทำประกันมาตรา40ในประกันสังคม
นี่ ตัว
ผมทำประกันมาตรา40มันเลยจะเลยกำหนด
มันช่องนี้มันจะปิดไว้ อย่างนี้
ประกันอย่างนี้อะไรได้อะไรได้บ้างได้อะไรบ้าง
ก็คือเขาจะมีสองช่อง
เบิก
ว้าว
ไม่เบิกค่ารักษาได้เอ้ยไม่เบิกค่ารักษา
มีสองช่อง ช่องกลางนี้ก็จะไม่มีรูไง
นอนที
มันก็จะเสียประโยชน์
ก็ คืนละ 200
ก็เลยจะทำให้มันเป็นสามช่อง
ไข้ธรรมดานะ
อืม
แต่ไม่ต้องซื้อใหม่หน้ากากนี้เอาหน้ากากเดิม
ก็เบ็ดได้เท่าไหร่20,000
หน้ากากเดิมสามารถทำได้ก็คือ เราเพิ่มช่องนี้มา3ตัวไปเลยเป็นชุดของเขามาเลย นะครับ วันนี้ก็ทำให้แล้วเพราะว่ามันเสียอย่างที่ว่านี่แหละ เสียแล้วนี่เดี๋ยวช็อต ไฟไหม้เลยนะนี่ ว่าเบเกอร์ไม่มีชุดข้างล่างนี่ก็เลยต้องตัดแล้วมาต่อเบเกอร์ชั้นล่างนี้ ตรงนี้มีไฟแล้วนะถ้าจับก็เรียบร้อย สายนี้ก็สั้น ก็เลยต้องต่อย้ายขึ้นมานิดนึง เพื่อให้มันมาอยู่ตรงนี้สายจะได้เข้ามาพอดีปลั๊กไง ถ้าลงมาใกล้ๆกันก็มันจะทำยากเลยย้ายแล้วก็จุดอย่างเนี้ยเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ยพุกพลาสติก มันไม่ดีครับ อ๋อก็แก้ปัญหาแบบนี้ นี่ก็เลยต้องมานั่งเหลา
มี
นี่พุก
ผมเห็นป้าโยนนี่ให้ผม
เนี่ย ก็อยากจะถามว่า คนที่ผลิตพุกพลาสติกอ่ะ
ก็ต้องไปเรามันดอก
คุณผลิตพุกไม้ได้ไหม
ผมไหม
ทำพุกไม้เลยเผื่อไว้เงี้ย
ไม่ต้องผมมากผมจะเอามาเหลาไอ้นี่เฉย
ให้ผมมาเหลามาทำกันได้ง่ายๆไม่ต้องมานั่งเหลาไม้ คือว่าพุกพลาสติกโดนความร้อนใช่ไหมประเทศไทยเรามันร้อน เนี่ย ไม่ได้พูดเล่นๆนะพูดเรื่องจริง เนี่ยพังหมดเลยครับเนี่ยที่ของผมนะ ตึกผมมีเป็นร้อยๆห้องเนี่ยพังหมด ผุหมดแล้วบ้านก็เสียหมดเพราะว่าไอ้พุกพลาสติกนี้เนี่ย มันไม่ดี ครับเราต้องทำเป็นพุกไม้อย่างนี้เพราะฉะนั้นอทำใหม่นี่อใช้พุกไม้หมดเลย ไม่เอาเลยพลาสติกเนี่ยเอาไม้ตอกไปแล้วก็เอาเลื่อยตัดเหล็กตัด ดีกว่าเยอะดีกว่ากันเยอะ ครับ ก็เป็นข้อแนะนำนะครับเผื่อบริษัทเขาจะฟังเรามั่ง เสียงมันโดนเหล็กเลย โดนหินแล้วมั้ง
อย่างนี้นะ
เนี่ยทำยากตรงนี้นะครับ เสามันมีทั้งเหล็กทั้งหินเจาะเสาเปลืองหัวเปลืองเครื่อง
เดี๋ยว หาลูกมันนะ
เนี่ยสั้นๆก็ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยว
ไม่
แย่ไป
มันเป็นแค่ยึดกล่องเฉย
นี่ก็เป็นไม้ แย่เข้าไป ทีนี้ เรื่อยไปเรื่อยอยู่ไหนไปเรื่อย ตัดครับ มันเหมือนโบราณนะครับแต่จริงมันดีกว่าพุกพลาสติก ช่าง ทั่วไปเขาไม่ทำหรอกพุกไม้อะ มันสะดวกเขาไงเขาทำแล้วเขาไปไหนเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบ แต่ถ้าจะให้อแนะนำก็คือเราทำเป็นไม้แบบนี้ เนี่ยมันจะอยู่กับเรา40 ปี 50 ปีก็อยู่ แต่พลาสติกนั้นน่ะไม่ถึง10 ปีมันเริ่มพังแล้ว โดนความร้อนของประเทศไทย พังหมด ครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ บริษัทหรือว่าช่างหรือว่าคนที่นักประดิษฐ์ ส่วนอเองก็คงไม่ประดิษฐ์ขายเนาะหรือไม่แน่เนาะ <laughs> ประดิษฐ์ไม้พุกขาย ไม้พุกสำหรับตอกสายไฟแทนพลาสติก เพราะคุณทำเป็นพลาสติกอ่ะมัน ต้องทำพลาสติกอีกอย่างนึงถ้าจะทำมานะแบบกันความร้อนอ่ะไม่ใช่พลาสติกแบบนี้ใช้ไม่ได้ ครับก็แล้วแต่ ถ้าจะพลาสติกก็คุณจะต้องเอาแบบทนความร้อนได้นะครับ เนี่ยกล่องอันนี้เราก็1 2 3 4ตัวนี้4เดี๋ยวจออีกตัวหนึ่ง ก็เลยใช้หลายอันนะครับ อย่างนี้พอทนเมื่อกี้ไม่ไหวดังกาก จอแล้วเสียงมันดังเยอะไง ข้างล่าง กล่องล่างก็2ตัวพอดีว่ะ <laughs> ไม่ใช่พอไม่พอดีละ
อ้าว
นี่ชุดเบเกอร์เขา
เห็นตัวปิดนี่เอาไว้ด้วยนะ
ใช่ต้องปิดด้วยสักหน่อยนึง ตัวปิดเบเกอร์เนี่ยก็สำคัญนะครับเนี่ย มันจะช็อตง่ายถ้าทำไมปิดเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวจิ้งจกตุ๊กแกเข้าไป จิ้งจกตุ๊กแก
ทีนี้เราก็จะลอย
ปัญหาคือต้องย้ายจากจุดนี้ขึ้นมาสายมันสั้น สายมันสั้นก็ต้องย้ายสูงขึ้นมาหน่อยก็ดีนะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้บนหลังตู้เย็นพอดีไงตู้เย็นตั้งแล้วมันบัง เอาปลั๊กให้มันสูงขึ้นมานิดนึง
หรือว่าเวลาไม่ว่างป้าก็กินอะไรก็บ่ฮู้
เดี๋ยวไปดูข้างบนครับทีนี้พอมาช่วงแนะนำนะครับ แนะนำ การต่อไฟตรงเนี้ยเมื่อกี้ กับผู้ช่วยมาช่วยกันดูผู้ช่วยยังบอกว่า มันไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ยเรื่องจริงก็คือตรงเนี้ยอุ้ย ปล่อยดูด้วยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นสายแอร์ สายมาพับมาลงนี่ มาลงนี่แล้วก็มา เนี่ย มาเส้นนี้เนี่ย อันเนี้ยวิ่งเข้ามา แล้วก็มาเข้าหัว อีนี่ไฟเมนวิ่ง ไม่รู้วิ่งจากไหนนะ วิ่งมานี่ปุ๊บแล้วก็มาลงเบเกอร์ ลงเบเกอร์แล้วต่อจากเบเกอร์วิ่งมาปุ๊บ แล้วก็มาผ่านมาเข้านี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอตัวนั้นอะตัวนั้นอะมาจากไหน ตัวนั้นอะก่อนที่จะมาเข้าเบเกอร์แอร์เนี่ย มันเป็นรับ main มาจากไหน แล้วมันมาขึ้นที่ safety cut เนี่ย safety cut เนี่ยมันเยอะไปหมดเลยนะ อันตรายมากเลยนะ เนี่ย หลายเส้นเลยเงี้ยอย่างนี้เราต้อง น่าจะมีระบบที่มัน พ่วงดีกว่านี้นะเนี่ยถ้าพ่วงอย่างนี้เสียวเหมือนกัน ครับ แต่ปัญหาใหญ่อะมันเกิดตรงนี้ ก็คือเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ปัญหาใหญ่มันเกิดจากกล่องครับ กล่องเนี่ยมันเป็นไส้กระสือคือมันห้อยไว้เนี่ย เนื่องจากตรงเนี้ยมันเป็นไม้อัดกล่องอะกล่องเป็นไม้อัด พังเห็นไหมครับเนี่ย ไม้อัดแล้วมันก็บวมไงหลุดหน่อยน็อตหลุดน็อตที่เขาทาบอะ ตอนที่เขาสร้างบ้านเสร็จมาไหมมันเป็นไม้เชื้อราครับเนี่ย มันไม่ใช่ไม้จริง แล้วก็แต่ไม้เชื้อราเนี่ยเขาทนนะน็อตยังอยู่เลยแต่ไม้กล่องที่เป็นไฟเนี่ย ตู้ไฟเนี่ยเป็นไม้อัดที่เป็นอัดแบบกระดาษอะยุ่ย แล้วหลุดทำให้ห้อยเลยเนี่ย ห้อยเนี่ยเราต้องยึดใหม่ไงปัญหาแล้วเสร็จแล้วไอ้พวกไอ้เนี่ยต่างๆเนี่ย มันไม่มีกล่องของเขากล่อง Square D อ่ะ มันก็เลยต้องมายึดตามเสาอย่างนี้เอา เนี่ยที่จริงมันก็ต้องแยกออกมาให้ดีกว่านี้หน่อยว่าชั้นไหนเป็นชั้นไหน ชั้นอันนี้ชั้นบน อันนี้ชั้นล่างใช่ไหมครับ อันนี้แอร์ครับ มันต้องมีตู้เป็นตู้ square D เลยอันนั้นจะดีกว่าอย่างนี้ ตรงนี้แบบนึงนี่มันก็ คือตามความเข้าใจนะครับมันก็ได้อยู่ ครับ แต่สายมันจะรุงรังไง สายมันรุงรังมันเก็บไม่ได้ ปัญหาที่จะแก้ไขตอนแรกก็คือเนี่ยตัวนี้แหละหลุด เราจะได้แก้ไขยังไงอย่าให้มันหลุดอย่างเงี้ยมันห้อยอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมันพลาดอะไรมันสั่นสะเทือนก็ดัน มันก็จะหิ้วเลย สายยิ่งขยับนะตรงนี้ที่มันต่อเป็นพั่ว มันก็อาจจะมีปัญหาได้ ก็อันตรายนะครับเนี่ย แล้วก็ safety cut เนี่ยมีตุ่ม test อยู่เนี่ยสีแดงๆเนี่ย เขามีกำหนดเขาจะบอกปีหนึ่ง2 ครั้งหรือว่าจะกี่เดือนครั้งเนี่ยกด ให้เครื่องมันทำงานให้เครื่อง มันช็อตบ้างพอช็อตปุ๊บมันจะตัดปึ้งแล้วค่อยยกกันไปขึ้นไปใหม่ ตัวนี้เมื่อกี้ก็ตัด ตัวเนี้ยเพราะว่าเราทำข้างล่างมีสายหลุดแล้วมันทำให้ตัดเนี่ยออกมาเสียบ ปรากฏว่ามาชาร์จแบต มือถือเนี่ยหมดเลย เอ๊ะทำไมไฟไม่ติดแต่ตรงนี้ติดตรงนี้ติดแต่ไปตรงนี้ไม่ติด เนี่ยตรงนี้ไม่ติดแสดงว่าไฟมาเลี้ยงแค่ตรงนี้เนี่ยตรงสองดวงเนี่ย ไฟเขียวไฟแดงเนี่ยเขาติด แต่ตรงเนี้ยตัดลง ครับ แต่ตรงเนี้ย จริงๆไม่น่าใช้หลอดอย่างนี้ครับอันตรายแล้วก็เปลืองไฟ เราใช้เป็นหลอด เล็กๆอะครับหลอดสวิตช์เนี่ยอย่างนั้นนะมันจะไม่เปลืองไฟแล้วก็อะไรดูว่ามันไม่ไอ้นี่ขาดง่ายนะเนี่ย ครับแพงด้วย ใช้หลอดเป็นเล็กๆ อันนี้ปลั๊กทั้ง 3ทางก็เราก็ต้องต่อชุด
อ๋อ ได้
หนึ่งต่อให้ถึงกันค่อมไป
ไม่เป็นไร คล่อมกันมานี่ไงทีนี้
ค่อมกันให้หมด
แล้ว นั่นเดี๋ยวเราค่อยคล่อมไอ้สวิตช์เนี่ยนะ เราค่อยคล่อมสายลงมา แล้วก็ กรรไกรแกก็ดีเหลือเกิน
เอา ไก่ก็ต้องดีสิ
เยอะขนาดนี้
เดี๋ยวก็ต้องมาต่อ ต้องตัดหน่อยตรงนี้ยาวไป
ไอ้ดูดิมันต้องอยู่ลักษณะนี้ นี่ไง
ไหนล่ะนี่อ่ะ
นี่ต้องเข้านี่
นี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ต้องเข้านี่ สายมันต้องเข้านี่เหมือนกัน มันเข้าปลั๊กไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละเหี้ยมันเป็นปลั๊ก
ใช่ใช่ได้หมดได้หมด
ใช่ไหม
เพราะมันถึงกันหมด
ใช่มันเป็นปลั๊กมันไม่มีสวิตช์ไง
ไม่มีสวิตช์ปน
แต่นี่คือ จะต่อนี้ลงมา
ไม่มีสวิตช์ปนเราก็เข้าได้เลยไฟมันต้องผ่านกันหมด เหมือนกันหมด
แต่จะหาสายเท่านี้มีไหมเนี่ย
แต่ถ้ามีสวิตช์มันต้องทำให้ถูกนะครับ
ใช่มันมี
ถ้าทำไม่ตรงกันนี่ จะปิดเปิดไม่ได้แล้วมันจะช็อตเลย
โอ้นี่ไงสาย
นี่ก็จะมาทำเมนสั้นๆอีกอันหนึ่งไปที่อีกกล่องหนึ่ง
อันนี้
อันนี้เป็นแบบ รุ่นเก่า
เราจะเอานี่นะ
สวิตช์รุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยตัว น็อต
นี่จะทำอย่างนี้
เนี่ยสำหรับขัน แต่รุ่นใหม่ไม่ต้องแล้ว รุ่นใหม่ก็เป็นแบบเสียบเข้าไปเลยครับ
มันมีอะไรอยู่ข้างในโอ้โห
รุ่นเก่าจะเป็นน็อตขันน็อตขันแบบนี้ มันหลวมได้ครับขันเนี่ยมันชอบหลวมบ่อย หลวมแล้วอาร์คช็อต ก็ยังดีสมัยใหม่นี้เขาก็ทำเป็นแบบนี้ไม่มีน็อตทางด้านข้างนี่ไม่มีแล้ว ไม่ต้องมานั่งไขตรงนี้แล้วแต่สำคัญก็คือเราอย่าไปพ่วง ให้มันใหญ่ไงถ้าสายมันใหญ่เกินไปเราเสียบรูไม่ได้แต่อย่างนี้มันก็จะทำให้แน่นดีนะเพราะว่าถ้าเราทำเป็นอันเดียวเสียบไปเลยเสียบแล้วมันจะมีตัวล็อกของเขา ล็อกเลยไม่ต้องมานั่งไขแล้วไม่ต้องขัน มันเสียบแล้วมันแน่นเลยเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องมีแล้ว มีมันอันตรายด้วยนะมันคนไปโดนก็ดูดโดนดูดตรงนี้ถ้าเราทำไม่ให้ทองแดงโผล่ได้เนี่ยจะดี
เห็นไหม
ก็คือหุ้มไปเลย
ไม่อยู่แล้วเนี่ยเยี่ยมหลุดแล้ว
หุ้มไป เนี่ย ที่จริงมันเป็นแค่นี้
อยู่ไหม
มันเป็นแค่สองตาเพราะว่าเขาปิดรูกลางนี่ ปิดรูกลางนี้มันก็จะเป็นสองช่อง เป็นปลั๊กเสียบสองช่องทีนี้เราจะทำเป็นสามช่องก็ตัดหน้ากากนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นสามช่องไว้เสียบปลั๊กได้สามช่องเพราะว่าเขาทำมาให้สามช่องอยู่แล้วไง แต่หน้ากากเนี้ยมันเป็นสองช่องก็ดัดแปลงเอาเลื่อยตัด นี่ก็จะเอาสายเมนใส่เข้าไป แล้วก็เป็นสวิตช์ หนึ่งอัน
โอ้
ใส่เข้าไปในตัวล่างข้างบนนี้ก็จะเป็น
โหรูลึกจังเลยวะ
ตัวสำหรับเสียบ เป็นปลั๊กข้างล่างเป็นสวิตช์อย่างเดียว เพราะว่าสวิตช์นี้ใช้กับหลอดไฟครับ หลอดไฟก็คือดวงนี้ครับที่ใช้อยู่แล้วก็จะมี กล้องวงจรปิด นี่กล้องนี้มัน ควบคุมระยะไกลนะครับ จากมือถือ แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ นี่ต้องเสียบไว้เสร็จแล้วก็จะเสียบ ไว้เขาก็จะทำงานมันจะสายดูคนได้เวลาคนเข้ามา
มันเป็นไหนแล้วไขควงอะ
ตรงนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไปตัดออกแล้วไปตัดออกหมดเนี่ย
ตัดเนาะ มันสกปรกมันเหมือนร้อนไม่ดีบวมๆตัดออกใหม่
โอ้หินนะ
ก่อนล่วงหน้าเลยเสียบพ่วงเข้าไปอะ
ไม่ดีอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ดีแล้วไอ้พวกน็อต
เนี่ย
ยายก็ถึงไม่เอามาขายไง สงสัยต้องมีคนบ่นเนี่ย
อ้าวเฮ้ยแล้ว เดี๋ยวที่จะเดินสายไปที่กล้องอ่ะจะเดินต่อให้เขาตรงไหนเนี่ย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
หลังตูดนี่ใช่ไหม
เข้าปลั๊กดิ
ครับนี้ก็เลยได้
มันมีปลั๊กของมันอยู่
อ๋อ
มันเป็นปลั๊ก
เอ้า เดี๋ยว นี่เนี่ยเทปพันสายไฟครับ
เบื่อจริงเลยไอ้พันแบบเนี้ยไม่ชอบ
เอามาไปตัดออกเนี่ย
ไม่ตัด
อ๋ออันนี้มันพ่วงเลย
ใช่มันพ่วงสายดินไม่เกี่ยวมัน เป็นสายดิน
สายดิน สายดินก็ติดไปแล้ว
เหลือไอ้นี่ เหลือไอ้ ดึงออกมาสั้นอีกเนี่ย ฮะ
ไม่สั้นหรอก ค่อย
เดี๋ยวนะมีกี่เส้นวะ
อ้าวข้างนู้นยังไม่ได้เชื่อมเลย
เดี๋ยวไปเชื่อมทีหลัง จะดูว่าไฟมากี่เส้น เหลือกี่อัน
ที่ดูแล้วมันยาวไว้หน่อยนึง ก็ต้องตัดให้มัน อย่าให้เกินเยอะเดี๋ยวสายไฟทองแดงมันจะโผล่
ใช่
เราต้องให้มันพอดีพอดีหน่อย
พอมันโผล่แล้วมันก็จะไม่แน่นนะ
ต้อง อันนั้นโผล่ไปนิด ทีนี้ต้องพ่วงแล้วทีนี้ทำไง
ไม่เป็นไรพ่วงง่ายแต่ฮะ ลงอ่ะ
นี่ไม่ต้องมาหมุนติดกัน สองเส้นสองเส้นก็เสียบคู่ ลองดู ว่ามันจะแน่นไม่แน่นก็ลองดู เฮ้ย อะไรไม่ได้พึ่งปะโถ
พึ่งหาย
นี่ไม่ใช่พึ่งนะครับมันเป็นเชือก ไม่แย่หัวเขานี่มันจะแย่หัวทำไมฮะ เสียสมาธิ
ดูมันดีมันจะดี
ไหนดูสิ เสียบไปยังไอ้ต่อไอ้งอเสียบไปแล้ว
อ๋อกำลังเสียบเข้า
นี่อันเนี้ยเสียบคนละรูมันจะง่ายครับแต่ถ้าพ่วงมันจะยากหน่อย
มันจะพุ่งเข้าไหม ลองดูมันเสียบง่าย
นี่
มันจะยากตอนใช่ไหม
ตอนนี้แหละตอนมันไม่อยู่นั่นแหละ
ลองพันดิ ไม่พันหรอกเทียบไว้
เป็นแบบนี้ พันติดกันแล้วก็เสียบพันให้มันเรียบเรียบ ยังไม่เรียบเลย
ไม่ต้องเรียบหรอก
มันไม่เรียบมันไม่เรียบเดี๋ยวสะดุดอ่ะ นั่นแหละปลายมันไม่เรียบ
จะลงไหม
คนละไซส์ บิดรวมกันแล้วก็เสียบลงไป
ประเด็นพุกมีไหมพุก
ครับ อันนี้ก็คือสวิตช์ไฟเปิดได้ใช่ไหม
เปิดไปเลยนี่ติดแล้ว
นี่ครับ นี่ครับติดแล้ว ไฟทำงานแล้วนะครับ
ข้างบนมันไม่เกี่ยว
อันนี้ก็กล้องจะทำงานแล้วใช่ไหมเสียบปลั๊กกล้องได้ไหม
เสียบไปแล้ว
นี่เหรอกล้องหันหน้าเป็นแล้วเหรอ
เรียบร้อยบิดกันนี่
มันหันแล้ว
แสดงมีคนดูแล้วดิ นี่ครับ กล้องเสียบปลั๊กแล้ว เสียบกล้องแสงอาทิตย์อันนี้มันต้องเสียบไหมมันไม่ต้องเลยไหมเนี่ยมันทำงานมันเองเหรอ
ทำมันเนี่ยนี่อยู่ด้านนี้ไม่ต้องยุ่งแล้ว
สายของมันจะไปถึงหลังคาเอง
ใช่
ชุดของเขาต่างหาก
ต่างหากไม่เกี่ยวกับไฟฟ้า
กดดูเทสดู ครับ
ได้
ได้ทุกปลั๊กแล้วครับ
เสียบเลย
ลองดูทีนี้จะใช้งานจริงแล้ว คือต้องเจาะเบเกอร์อีกตัวหนึ่ง เพื่อเอามาเข้า เครื่องซักผ้าโดยตรง จะได้ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกครับ ส่วนตู้เย็นก็ต้องเสียบไว้ก่อนแต่เดี๋ยว
เสียบตายเลยตู้เย็น
เราจะคาไว้เลยไม่ต้องดึงเหมือนกัน
ใช่
ก็เสียบไว้ก่อนแล้วต่อไปถ้าอยากจะดีก็คือ
มันใช้
เอาเบเกอร์อีกตัวละคุมไปเลยก็ดี ถ้าไม่คุมก็ไม่เป็นไร คือมันแบ่งกันแล้วไง ดีกว่า2ปลั๊ก3ปลั๊กมารวมกันหมด
โอ้
เบเกอร์เดี๋ยวทำเบเกอร์ใหม่
ไม่มีปลั๊กหรอกที่บ้านนะ
มะเขือเทศนาบาน
ลมเปลี่ยนทิศแล้วเว้ย
เฮ้ยดีจังฝน
เฮ้ย มึงเอาก้อนเมฆโอ้ยก้อนเมฆมาจริงด้วย
ลมเปลี่ยนทิศ ลมเปลี่ยนทิศแล้วครับ
มันไม่บ้าอะไรแล้วไอ้ตัวเขาโหลุกบันไลเลยอ่ะ
เหรอ
ตรงนี้
ก็ไปเพาะ
อะไรไอ้หรอ
เสีย
ฮะ
ติดสังไอ้เดินสาย
เดี๋ยวถอดสาย
นะครับ
ต่อสายดู
อ๋อเฮ้ยถึงหรือเปล่าเนี่ย บอกแล้วให้เผื่อหน่อยพอดีเป๊ะเลยแกเอ้ย มึงจะไม่ถึงอะเนี่ย
ถึงเนี่ย
เออมาถึงจริง
แค่นั้นแหละ ตรงนี้เศร้าโอ้โหครีมปากแบน
เล่มเท่าไหร่ เล่มเท่าไหร่ล่ะ ดินอะ
ยังไม่รู้มันจะวัดกิโลห้ามวิ่งถนนนะ
แต่มันมาไกลนี้
ห้ามวิ่งถนน
โอ้
ไม่วิ่งถนนนี้จะไปวิ่งถนนอื่น ทีนี้ก็บวกค่าความระยะทางเข้าไปอีก ปัญหา
เอาปลั๊กเครื่องซักผ้ามาอยู่ใส่ละบัด
นี่นะครับสายดินไม่มีนี่พ้องรู้เมื่อกี้นี่เพราะว่า ผมดูนี่เขาตัดสายดินไปเอาแล้วสายดินมันต้องอย่างนั้นมันก็ต้องต่อจากเครื่อง แล้วมาดูจากเครื่องไม่มีข้างหลังไม่มีสายดินไม่มี สายทองแดงไปต่อลงดินนะถามเจ้าของแล้ว <laughs> ตู้เย็นก็ไม่มีครับตรงเนี้ยตู้เย็นกับ เครื่องซักผ้าต้องแก้ไขเหมือนกันหมดเลยเนี่ยครับ เรื่องของเรื่องก็คือเนี่ยมันอยู่บนดินเนี่ยอยู่กลางแจ้งไง หลังคามีแค่นี้ฝนมันสาดได้ อันตรายครับ เดี๋ยวก็ต้องรีบทำแล้วนะนี่เนี่ย ต้องรีบทำพูดทักแล้ว
พักแล้วต้องทำนะ
ต้องรีบทำถ้าไม่
ต้องทำนะ
ทำนี่ปัญหาขึ้นมานี่แก้ไม่ได้นะครับมันไม่กี่วินาที
ไม่ได้นะ
สายดินไม่มี
ผักอะเนาะ
ใช่ พื้นน่ะมันเปียกได้ด้วย
ใช่
พวกสายไฟพวกอะไรมันอยู่กลางฝนเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ถึงไม่กลางฝนอยู่ในบ้านก็ต้องต่อดินนะ หมุนใหม่ให้ไง
สายอ่อนไม่ได้เรื่องสายพวก
สายมันอ่อน อันนี้คือต่อเครื่องซักผ้า
นี้นะ นี่เรียบร้อย
ไม่ต้องมาดึงปลั๊กเข้าปลั๊กออกแล้วนะครับ
ที่เหลือ ขยะป้า
ต่อ เบเกอร์ แล้วก็ใส่เบเกอร์ไป2 ตัวใส่ตัวบนให้นี่คือคุมทั้งหมด
ใช่ นี่นะ เวลาเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะเครื่องซักผ้าแล้วก็ปิดลงเวลาเสร็จก็ปิดลง
เครื่องซักผ้า ไม่ต้องใช้ปลั๊กดึงเข้าดึงออกคือเนี่ยปิดไว้ให้แล้วเวลาจะทำงานก็มาเปิดนี้ก่อนแล้วค่อยไป on
แต่ตอนนี้เครื่องซักผ้าขายอยู่เรียบร้อยแล้ว
ขาไว้แล้วไม่ต้องมายุ่งกับมัน
ฮะ เปิดก็ติดเลยเปิดแล้วก็ป้าก็มาเปิด
ครับก็เหลือตรงนี้นะมันอ้วนนิดนึงเดี๋ยวก็ทำฝาอยู่ ปาแต่งรูให้มันใหญ่ แล้วก็ทำสายดิน กับจะรีบทำให้สายดินนี่
เอาตู้เย็นขึ้นบัด
เครื่องซักผ้าใส่กรอบเรียบร้อยครับ ติดแน่นหนาแล้ว นี่แน่นหนาแล้วก็กัน
ที่จริงไอ้นี่มันก็ไม่เรียบร้อยหรอกเนี่ยมันต้องเป็นท่อเดินงอขึ้น
น้ำฝนสาดเรียบร้อย โอ้โหนิดเดียวเองคืบเดียวไม่เป็นลาหาหรอก
ไปยกตู้เย็นเฮีย
ไปโอเค
มันตู้เย็นมันร้อนแล้วเนี่ย
แผ่นกันแมลงกันจิ้งจก
กันไฟดู
นี่แหละไฟดูดได้ตรงนี้
มันคงไม่ใช่ตัวมันนะ
มันมีตัวใหม่มาเนี่ย เอาตัวใหม่เสียบไปดิ มันจะไม่เหมือนกันเนี่ย เข้าไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจอนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อด้วยนะครับขอบคุณมากครับกดติดตามด้วยนะครับ